ครับ สวัสดีครับ ดินน้ำลมไฟนาไร่ศูนย์ผสมผสานนะครับ <coughs> สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันพฤหัสนะครับ เวลาขณะนี้ก็อีกประมาณสี่นาทีก็เที่ยงนะครับ สิ่งแปลกสุดในโลกนะครับ มีอันเดียวในโลกนี้นะในโลกนี้มีอันเดียวนะครับ ไม่ต้องการ Guinness Book หรือมา record นะครับทำด้วยความคิด ความด้วยแรงใจแรงแรงแรงกายนะครับทำเพราะอยากทำนะครับนี่นะครับ ที่แปลกนะครับก็นี่นะครับ <laughs> ไม่มีนะครับ ในโลกนี้ไม่มีไม่มีทรงนี้ไม่มี <laughs> อันเดียวจริงๆนะครับ สุดยอดมาก It my thing นะครับ มันเป็นความคิดของฉันนะ อยากลองอยากทำใครไม่ใครว่าไม่ดีแต่เราว่าของเราต้องดีนะครับ เพราะเราทำเองนะครับ ครับโชคดีมีชัยสวัสดีครับ ขอให้ทุกคนจงโชคดีนะชาวนาชาวไร่ชาวสวนชาวกสิกรรมทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ